พี่ริวตำรวจมา
ตำรวจมา
พี่ริวหนีเลยพี่ริวพี่ริวซ่อน <laughs> เห็นยัง
หยุดหยุดยกมือขึ้นคุกเข่าครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ดูจับเลยครับยี่สิบได้หนึ่ง
เหี้ยโคตรเหี้ยตำรวจโคตรตึงอ่ะโอ้มีแอร์ด้วยโอ้เย็นชื่นใจจังเลยข้างนอกล่องร้อง
โอเคเขาอยากค้นตัวนะคุณจ้อย
โอ้ยลวงลงเบาๆครับผม
เขาไปช่วยเขาดูอะไร
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
โอ้โห
เดี๋ยวซ้ายสิ
แก๊งรีดซับชัดๆไอ้โน้ตเสียงเสียงในสมองว่าบอกแก๊งรีดซับชัดๆเลยว่ะเขาบอก
เขาให้มาจอด
อะไรนะ
เขาบอกว่าแก๊งรีดซับชัดๆเลยเสียงในสมองว่า
ลง
ลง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 
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพนึงนะ
อ่ะนี่เป็นอาชีพที่ดีที่อ้วอ้วลำเลียงมาไปไปไปไหนไหนไปไหนต่อไปไหนต่อไอ้เนาะน้ำน้ำเดือ
โรงพยาบาล
อ๋อโรงพยาบาล
ขึ้นลิฟต์ได้ด้วยเหรอ
อ๋ออันนี้เรามาโรงพยาบาลเหรอเนี่ย
เฮียดูรถคันนี้ดิเฮีย
โอ้โหแล้วโคตรโคตรสวยเลยไอ้หนูโอ้ย
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ดูดิ
ถ้าไปอยู่เมืองจริงแล้วก็
กดยังไงขึ้นอ่ะ
นี่ไงปุ่มเห็นเห็นปุ่มป่ะปุ่มชั้นอ่ะชั้นบนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราพาน้องรักษาก่อนนะคนดูนะเฮ้ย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 ลืมไปไรอ่ะลืมไปไรไอ้หนุ่มไอ้เต้นเต้นบีบอยเหรอชำเลือง
เอ้ยขาขาโต๊ะมันเกี่ยวเฮีย
โอ้อยู่ดิเองเองเต้นดุกดุกเลยอ่ะเองเต้นบีบอยค่ะดูปะเนี่ยโอ้เท่เหลือเกินตัวอ่อนเชียวอันนี้รอหมอรักษาใช่ไหม
รอหมอเขาดูประวัติคนไข้อยู่
โอเค
เอ่อตรงตรงนี้มีใครจะรักษาหรือเปล่า
ผมครับผมครับ
ไปเลยมาครับ
ครับผมรถสิบล้อเหยียบครับ
ไม่น่ารอดนะสิบล้อเหยียบ
A few moments later.
อุ้ยคุณนอนอะไรครับเนี่ยพื้นที่โรงพยาบาลนะครับเนี่ย
sorry ครับ sorry ครับพอดีพื้นเย็นดีครับ
ยังง่วงใช่ไหมคะ
อ่าครับครับง่วงง่วงนิดหน่อยครับอุ้ยครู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 หญิงครูครูหญิงก็แต่งตัวงี้เข้าโรงพยาบาลได้แล้วครับเออไม่ไม่ใช่วัดดีกว่า
โอ้ไม่ได้นะคะ
อ๋อได้ได้ได้ไม่ใช่วัดไม่ใช่วัดนึกว่าจับผิดอ๋ออ่าผมอ่าผมชื่อว่าอ่าผมชื่อว่าแปะแปะแปะจ้อยครับชื่อจ้อยครับ
อ่า
ผมชื่อชำเลืองครับผมชื่อชำเลือง
เขาไม่ได้ถามหรือเปล่า
อ๋อ
ถาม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 ทั้งคู่แหละเออ
โอเคโอเคมาทำอะไรกันคะเนี่ย
อ๋อรอรอรอน้องครับอยู่รอน้องน้องตอนนี้น้องกำลังไอ้รักษาอยู่ครับผมโดนสิบล้อเหยียบครับดังเป็ด
เฮ้ย
จริงจริงขี้แตกเลย
สมอรี่ไหมคะ
ขี้แตกเลยอ้วนนี่โอ้กรอบกรอบโกยขึ้นมาเช็ดกับมือ
กอบขี้ไอ้เหี้ย
เลือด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 
เอ็นดูเลย
กรอบ
ทำไมสู้ชีวิตจังเลยคะเนี่ย
ตาย
ผมเห็นว่ายังไม่มีไม่มีใครมาเลยนะเรียกนานแล้วก็เลยอุ้มมา
แล้วแล้วแล้วลือลือชื่ออะไรอ่ะผู้หญิง
ชื่ออลิสฟิตจุงเบยค่ะ
อุ้ยชื่อหนูชื่ออลิสนะ
ฟิตจริงหรือเปล่าอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอ่ะไม่ไม่ไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดนะเอเอเอไอ้หนูนี่ไงไอ้หนูว่าไอ้หนูโอ้โหหนูใส่เลยหนูใจเย็นดิ
โอ้โห
แข็ง
อนาจารย์
โอ้
โหมาบอกชื่อไอ้หนูไอ้ก็มุ่งไปลูก
เฮียเฮียไม่ขอเบอร์ติดต่อเขาไหมเผื่อเผื่อ
เอ้ย
เรารถเสียอะไรเงี้ยไง
เอ้ยเขินเลยนะคะเนี่ย
แล้วรถเสียเกี่ยวสักทีครับแต่ไหน
อยากขอตรงๆก็บอกอยากขอตรงๆก็บอก
อ่ะขอขอเบอร์ครับ
สี่สิบสองค่ะ
อะไรนะ
ขอเบอร์รองเท้าโทษทีค่ะ
อ๋อเบอร์รองเท้าเอ้ยไอ้หนูกระทืบผู้หญิงผิดไหมวะ
ตังด้วย
สี่สองเก้าสี่แปดค่ะ
สี่สองเก้าสี่แปดเฮ้ยทุกคนทุกคนมือถือ
อันนั้นแฟนแฟนแฟน
ฮัลโหลค่ะ
อ่าคงเมื่อกี้แฟนไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคครับ
หวานหวานใจหวานใจ
โอเคครับสบายใจกันไป
เจอกันครับ
โอเคครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
ฝากตังค์ที่ไหน
นี่ตู้อยู่ข้างหน้า
ไปลงลิฟต์ด้วยดูดิลงลิฟต์ด้วยล่ะ
กูควงตึงเต้งไม่ใช่มึง
เฮ้ยลงลิฟต์
ใครอยากดูไลฟ์สดกินเกียร์ฮาๆแบบนี้นะครับผมมาติดตามได้ที่ช่องฮาเกตสตูดิโอทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หัวค่ำดีนิดนะจ๊ะจีบอกให้ไอ้เดี๋ยวตึงเต้งอะไรของมึงเนี่ยไปไปไปค่อยๆขึ้นค่อยๆอืมนั่นแหละเรียบร้อยซ่อมใหม่ปะเนี่ยอ่ารอดอยู่รอดอยู่
ไม่ไม่เฮียไม่ไม่
ไปหาอาชงอาชีพดิเขารักษา
สวยครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปขายเลยนี่นี่นี่เฮียเริ่มจากตรงนี้เลย
อ่าโอเคโอเคไหนไหนพาไปขายดิ
ผมไป
เอาเลยจอดเลยจอดเลย
เฮียเฮียเฮียมาเฮียมา
อ่าได้ได้เอามาแล้วนี่ไงมาแล้วยังไงขายไง
ถือไว้ถือไว้
อ้วอ้วถืออยู่อ้วถืออยู่
ใกล้ไปใกล้คน
ผมขายไปแล้วคนนี้ผมขายไปแล้วคนนี้
เอาไหมครับ
ผมขายไปแล้ว
เอาไหมครับหนุ่มแว่นหนุ่มแว่น เอาไหมครับ
ผม
เฮ้ยหนูไอ้หนูใส่แว่นอ่ะคนนี้อ่ะเอาคนนี้ใส่แว่นเหมือนกันคนใส่แว่นยังไงยังไงยังไงอ่าจำนวนเอาไหมครับพี่ข้าวผักปูโอ้ยโอ้ยเขาต่อยเขาต่อยอ้ว มันต่อยอ้วโอ้ยทำไมมันถึงทำร้ายอ้วโอ้ยอ้วล้มอ้วล้มแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บทำไมล้มนานจังวะ
ไปไปต่อยมันไปต่อยมัน
ต่อยโอ้ยมันเอาขโมยข้าวผัดอ้วไปเฮ้ยมันทำลายอ้วมันทำลายอ้วถอยเร็วถอยถอยไอ้มันต่อยต่อยหมดหมดหมดวิ่งหมดวิ่งโอ้ยหมดวิ่ง โอ้ยหมดวิ่งโอ้ยไอ้เจ้าโดนขโมยด้วยมันมีขโมยด้วยเหรอ ไอ้หนู ไอ้หนูถือว่าให้ทำบุญเข้าไปเขาวิ่งเขาวิ่งไว
กี่ตัว โดนไปกี่ตัว
มึงตามกันสามคนมึงยังตามกันไม่ทันเลยโอ้โหแม่งล้มเอาล้มเอา
มันต้องวิ่งชนมันให้ล้มแล้วค่อยซ้ำมัน
ไอ้หนูแต่แต่เหมือนจะโดนนิดหน่อยมากโดนแค่อ่านิดหน่อยนิดหน่อยไอ้หนูไอ้โดนโดนหนึ่งจานนะไอ้หนู ไอ้หนูทำไมวิ่งกันไม่ทันเลยวะไอ้เจ้าเดินโฉล้มอ่ะ
อาชีพอาชีพเมืองนี้มันก็ หนักหนาเหมือนกันนะเฮีย
เออจริง
เจอปล้นน่ะทำงานสุจริตยังเจอปล้นน่ะ
เออแม่อยู่ดีๆก็ปล้นอ้วนเฉยเลยงงเลย อะไรวะอ้วนล้มนานมันเอาที่ช็อตไฟฟ้าช็อตอ้วนแน่เลยนะเมื่อกี้โอ้แม่ง
ตบไม่เฮียตบเข้าเส้นตบเข้าเส้น
ตบเข้าเส้นนะสลบเลย
ใช่ครับเฮีย
โอ้หน้าทิ่มเลยโหเอาใหม่ดิไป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  เฮ้ยกาลาดอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไปดูดิว่าทำไมรถมันเต็มไปหมดเลยวะเฮ้ยตรงนู้นน่ะเฮ้ย มันก็ไม่ชนแล้วซะหน่อยวะโอ้ยคนคนเต็มเลยโอ้ยหนูโอ้ยทางขวาทางขวาทางขวาโอ้ยขวาจี๊ดมากขวาจี๊ดมาก
สวยมากเลยอ่ะคันเนี้ย
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
คนเดิมคนเดิมคนเดิม
เอ้าสวัสดีครับพี่บัตรสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จำจนบางตายเลยครับพี่บัตรเดียวใบเดียวผมจำยันชั่วชีวิต
ให้สองใบไม่ใช่เหรอ
อ่าได้ตัวคนละใบไม่เอาบทแจกให้ได้ทุกคนไงแบบแจกจ่ายผมแจกจ่ายน้อง
อ๋อ
คือแบบทุกคนนี่ซาบซึ้งในบุญคุณของพี่มากครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
บางใดที่ผมเติบใหญ่ผมจะทดแทนบุญคุณพี่แน่นอนครับบักใบนี่
ไปแบ่งกันดีครับ ครับ
มีงานทำยังเนี่ย
มาผมอ๋อผมนี่ไงน้องน้องกำลังพาผมไปลองทดลองขายปูอยู่
โอ้
ขายครั้งแรกโดนตบเลยครับ
ขายครั้งแรกเลยเขาตบแล้ววิ่งหนีไปเลยครับ
โอ้
ผมก็ไม่มีเรี่ยวแรงก็วิ่งตามไปหัวหน้าทีมหน้าทีมหน้าทีมเขาวิ่งหายไปเลยรับเลย
โอ้โห
ผมยืนร้องไห้อยู่สองนาทีครึ่ง
อันตราย
แต่ถ้าตอนนี้นะรายได้ดีอ่ะผมว่าตกปลาครับ
เอาตกปลา รายได้ดีสุดเลยอะ
ใช่เราจะได้มวลมวลผ้าพี่ไปซื้อแค่เบ็ดอย่างเดียวห้ามซื้อเหยื่อนะ
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อยา
ครับไปซื้ออยู่ตรงตะกร้าสีฟ้าประตูแรกเลยพี่
เอาเอาเบ็ดเองให้เขาไปเลยปะมีสามอันพอดีอะ
เออนี่ผมมีเนี่ย
เออเดี๋ยวเบ็ดให้
เอามาทีละคนเดี๋ยวผม
ครับครับครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โหจะเก็บไว้เลยครับโอ้โหจะขัดทุกวันเลยครับ
ครบสี่คนแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วครับ
ครบครับผมครบครับ
ครบแล้วครับผม
เราชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
อ่ะผมผมมาเสื้อเสื้อลายดอกนะผมผมชื่อจ้อยนะครับ
จ้อย
ครับพี่จ้อยแล้วพี่หัวม่วงอ่ะ
ผมจำแก่งครับ
จองแจง
ผมหัวโล้นนะครับผมชื่อชำเลืองครับหัวโล้น
ชำเลืองเอ้าชื่อคล้ายน้องชายผมเลย
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
เลืองศักดิ์เนี่ย
เฮ้ย ชำเลืองกับเลืองศักดิ์ชำเลืองศักดิ์
<laughs>
เอาอีกแล้วเลืองศักดิ์ก็ให้ผมอีกแล้วครับผมเก็บเลยโอ้โหบราวนี่ล่าเลย
ต่อเลยพี่
โอ้โห จะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ
เดี๋ยวผมพาไปตรวจเยี่ยวพี่
ของดีๆแบบนี้โอ้โห สดเลยค่ะหิวพอดีเลยครับ งับงับงับ
ชุดละแสนเลยนะพี่
เดี๋ยวเปิดไฟเดี๋ยวเราไป
อะไรนะที่ผมกินไปเมื่อกี้แสนหนึ่งไอ้หนูเอาไปโรงพยาบาลไปล้าง
ขายขาย
เอาออกไปขาย ไอ้หนู เดี๋ยว
เอามา
เดี๋ยวย่อยหมด
เร็วเหมือนเดิมเอง
เดี๋ยวย่อยหมดไอ้หนู โอ้เร็วๆดิเป็นตลกกัน
เบี้ยปากเบี้ยปากเดี๋ยวผมเอานิ้วล้วงเข้าไปในคอ
ไอ้หนูเป็นฐานแล้วโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ระเหยไปหมดแล้วไอ้หนู
ค่อยขี้ออกมา
อะไรเบิร์แล้วพี่
โอเคเดี๋ยวพี่พี่ใส่ถุงไว้ให้นะ สายห่อแล้วแสนหนึ่งเลยแสนหนึ่งเลยหนู
พี่ชายพี่ชาย
ครับ
พี่ชายอยากแบบได้เงินลุ่งๆไหมพี่
โอ้อยากครับผม
อ่าผมง่ายๆให้ไปเจียดำพี่
เฮ้ยอย่าพูดดังอย่าพูดดังคนเยอะคนเยอะ
เจียดำ
เราเปิดเราเปิดไฟไปคุยข้างนอกดีกว่า
เจียดำ
เฮ้ยไปคุยข้างนอกดีกว่า
เจีย ดำเจียดำคือเราไปเจียรถปสองถ้าเราได้เบาะเนี่ยหนึ่งเอ็มขึ้นเลยพี่
โอ้ย
โอ้ย
ใช่
เฮ้ยคนคนเมื่อกี้ที่ถือเบาะมานี่ใช่ปะ
ใช่
ใช่รู้ไหมเบาะอันนั้นกี่บาทครับสองเอ็มห้าครับ
เฮ้ย
ใช้อะไรเกียร์
โอ้
โหโหอะไรล่ะปักไอ้หนู
เสื้อเสื้อมันเยอะๆแป๊บนึง
ใช้อะไรเกียร์ใช้อะไรเกียร์
ของมากครับพี่ชาย
เผาดีเลย
ซื้อเรื่องไฟฟ้าแล้วพี่เข้าเมืองมาตอนไหนกันบ้าง
นี่ไงก็รีรีเดินเดี๋ยวเราเข้าเลย
ไม่ไม่มันทำได้ตอนเช้าตำรวจไม่ค่อยมี
เอาหรอ
เอาเบอร์ผมไปก็ได้เมมเบอร์ผมไว้สองสองสี่หนึ่งห้า
โอ้ถูก
สี่หนึ่งห้า
กลับกลับมานี่ยังอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยถ้าไฟเปิดน่ะ
น่าจะอยู่นะอยู่นะอยู่นะ
ใช่ รถรถตู้นั่งได้กี่คนนะครับ
รถตู้นั่งได้สี่คนไหมสี่คนสี่คนครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปหาเงินกัน
อุ้ยเอาแล้ว
ใช่
เอาแล้วไอ้หนู
เป็นทีมเป็นทีมเป็นทีม
ได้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 ผมได้หมดผมนำได้หมด
A few moments later.
ว้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้ยพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
โย่
โย่นี่คือเสียงของเด็กวัด
โอ้ยแข็งแรงเหมือนกับเอาเหล็กอะ
เออพี่ชายพี่ชายเข้ามาตอนเช้าไหมอ่ะ
ตอนเช้าเหรอตอนเช้าไม่แน่ใจเลยอ่ะปกติว่าน้องดึกอะสิ
พี่เอาง่ายๆอะอะไรอ่ะ
ครับ
ราคาแสนอัพหมด
อุ้ยไอผมอยากรู้ว่าคนที่เป็นเศรษฐีในในเนี่ยประเทศเนี่ยตอนนี้เขามีเงินกันเท่าไหร่แล้ว
อุ้ยอันนี้ผมยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นพี่
อ๋อแต่เขาเขามีการแบบเป็นยี่สิบสามสิบล้านเลยไหม
มีแน่นอนครับ
น่าจะมีนะ
ยังไงก็มีครับ
แล้วลกลกแบบที่แพงๆสุดๆนี่มันมีคนซื้อไปหรือยังครับพี่
ไม่เขาประกอบเอาเองครับประกอบประกอบ
ประกอบนี่คือได้รถที่สวยที่สุดเลยใช่ไหม
ไม่รถประกอบก็คือแบบเร็วสุดแล้วครับ
อ๋อรถประกอบนี่คือดีสุดแล้ว
ใช่
แต่แพงไหมประกอบ
เนี่ยเดี๋ยวผมเอารถผมให้ดู
อ่ะได้ได้อันนี้คือรถประกอบเลยใช่ไหมพี่ที่ผมเจอตอนแรกเลยคันนี้
นี่ของผมรถประกอบ
อ่าแล้วแล้วรถประกอบรถประกอบก็จะมีหลายหลายเกรดขึ้นไปอีกใช่ไหมครับพี่
ไม่ไม่มันมีเป็นยี่ห้อเดียวไปเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้ก็สุลต่าน
ปกติเขามาแข่งกันนะขับมาทำรถมาแข่งกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ทำยากไหมครับเนี่ยคันนี้
ก็ยากอยู่นะ นานอยู่ครับ
แล้วแล้วมันมีสุดกว่านี้ไหมครับพี่หรือนี่สุดแล้ว
ยังยังสุดกว่านี้ก็มี
ไอ้ผมชอบคันนี้คันนี้สวย
เออคันนี้สวยนะแล้วมัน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 มีประกอบแบบที่สุดกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
ใช่ อา สามห้า
โอ้ยอา
แค่
สามห้า
บูปินมันก็
เป็นของประกอบเหรอ
ใช่เบ็ดเสร็จผมว่าจบไปประมาณเกือบร้อยเอ็มอ่ะ
โอ้คือคือคือประกอบก็จะมีหลาย step อีกอะไรประมาณนี้เนาะเอาสมมุติเป็นคนที่มีเงินเยอะมากๆเลยอ่ะมันก็ทำได้ง่ายเหรอเพราะว่ามันก็รับซื้องี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยเดาถูกด้วยไอ้หนูโอ้มีประมาณสองหมื่นสองหมื่นสองพันว่ะ
ใกล้ละใกล้ถึง
ใกล้ละใกล้ละได้ละ
ละ แล้วไปคาสิโนอีกที่
ระหว่างคุยกันตกปลาดีกว่าพี่
ได้กระจกได้ได้ได้กระจกข้างหนึ่งละตอนนี้วะ
เฮียไปตกปลา
อ่าตกปลาไงไปสองอะไรดีไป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 
ได้กระจกหรืออะไรน็อต
เอ้ยเดี๋ยว
ไปเลย ไอ้ลกลกลกเขาสวยไอ้ลกเมื่อกี้ประกอบไหม
เฮ้ยเฮ้ยรถอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้ลกลกไอ้ขึ้นไปแล้วหยอกเหลียงไงหนู
แล้วแล้วลงกันทำไมเนี่ย
อ้าวลงทำไมอ่ะไอ้หนูไอ้หนู
พวกพวกพวกฟันออกเขาก็ตื่นเต้นกับอะไรแปลก
ๆเออใช่ใช่
ไปลงลิฟต์ด้วยดูดิลงลิฟต์ด้วยล่ะ
กูควงตึงเต้งไม่ใช่มึง
เฮ้ยลงลิฟต์
นี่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 
โอ้โหโคกชอบเลยว่ะ
งงดีงงดีน้อง
โอ้ลกไต่เขาลกไต่บันไดด้วย
พี่ชายมาตกปลา
ครับผม
ถือเบ็ดแล้วกดทำมือคลิกซ้ายครับทำมือคลิกซ้าย
อ๋อมาอย่างนี้เอง
ใช่
ครับ
รอจังหวะดีๆนะมันมีจังหวะกระตุกเบ็ดด้วย
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคเก๊กเก๊ก
ได้ม้วนผ้าก็ขายพวกผมเลยก็ได้นะจะได้อันนี้
เดี๋ยวผมไม่ขายต่อ
สร้างตัวใช่
เอาไอ้หนู
เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ้ย
เรียบร้อย อยากอาบอ๋อ
ปลามันไม่ตั้งใจลงไปหวานเลย
อากาศมันร้อนไงช่วงนี้
อากาศร้อนอากาศร้อน
อากาศมาร้อนอากาศมาร้อน
แต่เดี๋ยวผมไปรับเขาเอง
เออถ้ามันคาเร็วมันมีเยอะก็เอาทิ้งเลยนะมันหนักเปล่า
ได้ครับได้คือคือเราก็ตกอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็ได้ผ้าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราผ้าผ้าเรามันจะหน้าตาเป็นไงวะมันก็เขียนว่าผ้าอย่างเงี้ย
ม้วนผ้ามันเขียน
เออม้วนม้วนผ้าเอาม้วนผ้าไปทำอะไรไปขายให้คนอื่น
ใช่ไง
ว่าเขาก็เอาไปทำเสื้อผ้าอย่างนี้ใช่ไหม
อาจจะไปทำเสื้อทำ
แล้วนอกนอกจากตกปลามันมีอาชีพอื่นไหม
เอ่อ นอกจากตกปลา
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยผมเคยทำแค่สองอาชีพนี้เนี่ยแล้วก็เล่นไพ่อย่างเดียวเลย
ราคาอะไรอ่ะ
ทำทำทำสองอาชีพนี้ก็เล่นไพ่อย่างเดียวเลย
ปลาเหรอ
ใช่เนี่ยลองถามเขาไหม
ไม่ไม่ราคาปลาก็ตก
เอออีกอาชีพหนึ่งเขาก็บอกไงว่าไปไปจีไปทำอะไรยังไงเออแต่เราต้องตอนเช้าเช้านะเออหรือหรือหรือวางช่วงไหนอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นยิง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 ใช่ไหม
ใช่ไงใช่
เออช่วงเช้าเราก็อกอกอกแดกละเรียบร้อยเลยเรา
ผมมีของให้เต็มเลยเนี่ยเสื้อผ้าผมล้นมากเลยเดี๋ยวเก็บไว้ใส่กันไหม
นี่พี่พี่ตรงนี้คือคนเยอะสุดแล้วพี่
โอ้ย
พี่พี่
วิเทศ
พวกพี่ทำปูเลยอ่ะ
ทำทำปูนึ่ง
เอาตัวหนึ่งแล้วกันครับ
โอ้ย
ไอ้หนูว่าดูเป็นผู้ดีละ
ดีขึ้นเยอะเลยพี่
โอ้ยคนเด็กแนวเลยว่ะ
เอาเอาเบอร์พวกผมไว้หรือยังเนี่ย
มีมีแล้วครับมีแล้วครับ
เอามีแล้วโอเคมีอะไรติดต่อมานะ
ได้ครับได้ครับ
ครับมีอะไรติดต่อมา
เอาเบ็ดออกจากมือยังไงก่อน
จ้องแจ๋งไปครับ
จะขับ
ลึกลึกเก็บเอา
ลงโอเคลงละ
พี่ไปลอง
ฮะ
ไปลองเจียข่าวไหมพี่
เจียขาวเหรอ
เอ็งเอ็งโวยวายโวยแกดูดูดิ
ได้อะไรบ้างวะ
ไอ้หนูเก็บเบ็ดเร็ว
มันเก็บไม่ได้มันอยู่อย่างนี้
เก็บเดี๋ยวนี้
เก็บไม่ได้เก็บแล้วเนี่ยเท่ดิเรดาร์ไงพี่
เสาอากาศ
เสาวิทยุไง
เออเสาวิทยุอ่ะโอ้เสาวิทยุเราดุกดิกได้ด้วย
อ้าวมันชี้
ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนไงที่ปัดน้ำฝนไอ้ดู เราต้องรีบรวยกันเราต้องมีเงินนะโอ้รถรถจอดเต็มเลยอันนี้พวกพวกพวกรวยอะรวยทั้งรัฐอ่าเราก็ไล่ขายเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่นะเฮีย
โอเคครับ
Are you rude or what?
อุ้ย
เอาเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูมันมันตบมันตบเฮียแก้ว เฮ้ยไอ้หนูบังไว้บังมันไว้
เฮีย
โดนอีกแก้วอ่ะไอ้หนู ไม่กระทืบได้เลย
เล็งก่อนเฮียเล็งก่อนเล็งก่อนเฮียต้องเล็งก่อน
โอ้ยเฮียเฮียเฮียต่อย
You
โอเคเฮีย
สวย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้หนูอย่ามาขวางโอ้ยมันยากเย็นกันวะ อะไรวะ ไอ้มันต่อยยากต่อยเย็นกันวะชิบหายโอเคมึงชนะไอ้สักกูกลับก็ได้ โอ้โห แม่งวิ่งเก่งซะด้วย เจอแล้วกูเจอคงแล้วเจอคงแล้ว
เฮียเฮียลองนะเฮียลองดูนะ เฮียอย่าวิ่งไปชนเขานะเฮีย
เฮ้ยเอากูอีกแล้วเฮ้ยทำไมกูโดนทุกคงเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮียโดนอ่ะทำไมเฮีย
กกอีกกอีโอ้ยได้ได้เขาผักได้เขาผักครึ่งมันมันลงเอามาเลยเอามาเลย อ่า
เฮีย
ยุ่งใครมายุ่งมายุ่งกับพวกอ้ว
เฮียผมว่า งานงานแบบเนี้ยผมว่าเฮีย
ไม่ ไม่เหมาะกับอ้วเลยไอ้เฮียทำงาน
ไม่เหมาะแล้วเฮีย
ทำไมทำงานโคงทำเป็นโคงดีมันยากจังวะ
ได้เลยเฮียไปเฮียรักหรือไปเฮียไป
ครับพี่เรืองศักดิ์ ได้ยินไหมเออผม ชำเลืองครับลูกลูกน้องเฮียเฮียจ้อยเมื่อกี้
ลูกน้อง
ลูกน้องเจ๊
นั่นนั่นแหละเออ
ลูกน้องจองแจง
เขาเขาอยากอยากลองเจียร์ดู พี่พี่พอจะแนะนำได้ไหมส่งส่ง จี พี เอส มาให้นะฮะ
อยากลองเจียร์อยากลองติดคุก
ได้ครับได้ครับ
ไอ้หนูพูดเป็นล้างเลย
เฮียเขาบอกให้ไปซื้ออุปกรณ์ให้พร้อมเดี๋ยวเขาส่ง จี พี เอส มาให้
โอเคโอเคไปไปไป
ไปไปไป
โอเค เฮ้ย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 ตลกตลกไอ้ไอ้ไอ้นี่ติดตลกซะแล้ว
ไม่ไปอาบน้ำก่อนเหรอ
มันมันอยู่เมืองบนอะ
เดี๋ยวอาบน้ำตรงนี้ก่อนก็ได้
ต้องรวยกันนะทุกคนนะท่องไว้เราต้องรวยเราต้องรวย ไอ้พูดพร้อมกันดิทุกคนพูดกันดิเราต้องรวย
ต้องรวย
เราต้องรวย
รวย
โอ้สามัคคีจริงเจริญละแก๊งนี้
ต้องรวย
ไอ้ทีมนี้เจริญจริงตะบูโตป่ะเนี่ย นี่ไงจิ้มเลย
จิ้มเลย
เฮ้ยมันลุมอะไรคนอาบน้ำเฮ้ยออกมา ไอ้เต้นเอาเอาเต้นเฉยแล้วเอาไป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 
ขึ้นรถยังมั่วตำรวจจับแน่เลยว่ะ ไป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 
อะไรกันครับ โอ้โหแม่งคือรถยังมั่วตัวเหลงอยู่เลย
A few moments later.
นี่ไง
ไง
โอ้
จากแบบบราซิล
มันรถเขาจอดอย่างเงี้ย
รถรถเขาสวยจังเลยอ่ะรถเขาสวยจังเลยอ่ะลอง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 ได้ไหม
เฮียลอง
อุ้ยบอกเขานุ่มมากเลยอยากไปยองเงี้ยรถรถเราแม่งบอกบอกแบบบางบางกระแทกเหล็กแล้วอ่ะดังแก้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 งเลยต้องนั่งอ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดี
สวัสดีครับ
นายมานายมาช้าเกินไปอ่ะ
ครับครับเป็นไงครับพี่
นายได้ซื้อเลื่อยมาไหม
ซื้อมาแล้วครับ
มานี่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 
เอ้าแก๊งนี้เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยไอ้โด ไอ้โด โอ้เจ็บมากเลยครับแต่ไม่เป็นไรผม
เบาๆเลยพี่เลื่อยพี่ในตัวพี่ใช่ไหม
อ่าใช่
ครับ
ทำมือ เอฟ สอง แล้วเอาเลื่อยใส่ช่องหมายเลขหนึ่งไว้
อ่าใส่ไว้แล้วครับ
ครับอ่าแล้วพี่มาเจียเจียส่วนไหนก็ได้ของรถแต่ส่วนมากที่ผมแนะนำก็ฝั่งนี้ประตูฝั่งพวงมาลัยก่อนไป เริ่มเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ลกนี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
เอาแล้ว
คนปสอง
คนมาแล้ว
เอาล้อล้อ
แต่ถ้ารีบวิ่งนะถ้าได้อะไรรีบวิ่งเลย
รีบวิ่งออกจากรถนะนู่นนู่นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
โอเคครับโอเคครับ
ตามตามมาขึ้นไปนะ
โอเคตามไปตามเข้าไปตามเข้าไปอย่าดังกันนะเดี๋ยวล่วงนะ โอ้โอ้
พี่ชายนี่พี่มาตรงนี้แล้วทำมือ enter ถ้ามันขึ้นว่า normal พี่พี่กดทำมือ E นะ
ถ้าเป็นรูปรุ่นรถก็นั่นแหละเงินแสนมาแล้ว
อ๋อถ้าเป็นรุ่นรถก็เก็บเก็บไว้แล้วก็เอาไปให้คนที่ต้องการใช่ไหมครับ
เฮ้ยพี่ได้เลย
ผมได้ ซี เอ็กซ์ อะครับ ซี เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะสักอย่างครับ
ไอ้หนุ่มไม่โดน
ไหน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 ลองเอามาให้ดูอ่ะ
ผมขายไปแล้ว
ยื่นมาให้ผมยื่นมาให้ผม
ถ้ามันเขียนว่า normal อ่ะไอ้หนูก็ขายไปเลย
น่าจะแสนขึ้นนะพี่ประมาณแสนเดียว
เฮียเฮีย
ใช่เหรอได้ได้แสนเลยเหรอ
เฮียเฮีย
แต่พี่พี่พวกพี่ไม่มีล็อกเกอร์กันไม่ใช่เหรอ
แล้วมันขาย
ฝากผมขายไหมฝากผมขายไหม
ขายขายให้พี่เลยขายให้พี่เลย
ได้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 ครับเอาเลยครับเอาเลยครับเอาไปขายเลยครับ
พี่พี่เอาบางงี้มันขายในตลาดเท่าไหร่ลดไปเลยลดราคาไปเลยผมผมไม่มีเงินจะกินกันอยู่แล้ว
เอาเดี๋ยวผมให้เจ็ดหมื่นกันแล้วกัน
อ่าโอเคโอเคพี่พี่สอนผมผมให้เลยลดไปเลยสามสิบเปอร์เซ็นต์
โป๊เพิ่มเขาหน่อยก็ได้เรื่องที่ช่วย
เอาแสนหนึ่งไปเลยพี่
ขอบคุณครับ
อุ้ยแสนหนึ่งเลยเหรอพี่
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยขอบคุณมากครับพี่
แล้วปล้นรถนี่แล้วต้องทำไงครับพี่
เออพี่ถ้าพี่ไม่มีปืนใช่ไหม
ครับ
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนสอนสอนเบื้องต้นก็ได้
โอเคครับ
ได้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 
สมมติรถปสองอยู่ด้านหน้าด้านมาถนนใช่ไหมพี่พี่กดเบิร์นยางจนกว่าเขาจะรำคาญนะพี่
ไม่ใช่ไหมครับ
จะแล้วก็บีบแต่ด้วย
สมมติผมเป็นรถอ่าบีบบีบเบอร์นี้เขาจะลงใช่ไหม
ใช่จนกว่าเขาจะใช่ครับ
กว่าเขาจะลงแล้วเราก็ขโมย
แต่มันนานนะครับจนกว่าจะลงครับครับครับ
เอาง่ายคือปล้นรถให้ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ให้เขาลงจากรถให้ได้อะ
เอาเขาลงจากรถให้ได้แล้วรถคันนั้นเราก็เอามาเจียที่นี่เลย
ใช่แล้วเจียเขาขึ้นแบงบนอ่ะ
เอาพี่พี่พี่คิดเอามันมีสามลานที่เจียมันมีทะเลพี่ลองเปิดแมปดู
อ่าครับครับเปิดแมปครับ
พี่เห็นพี่เห็นรถรถสีเหลืองๆไหมเห็นไหม
มีสามที่มีบน
มันมี
ทะเลทรายแล้วก็ตรงนี้
อ๋อนี่นี่
ใช่
คนดูนี่นี่นี่รวยแล้ว
พี่ไปทำตรงไหนก็ได้แต่ส่วนมากผมแนะนำถ้ามาใหม่อย่าเพิ่งไปทำด้านบนด้านบนมันมีเดียวมันมีแล้วมันมีแต่คนมีอิทธิพลไง
อ๋อ
ใช่อันตราย
อันตรายใช่ครับโดนปล้นได้ไหม
ใช่
อ๋อแบบนี้
ได้ระวังแล้วระวังโดนหลอกด้วย
ระวังนะเรื่องคนเนี่ยระวังโดนคนหลอกระวังเลยนะ
แล้วแล้วสมมติว่าผมผมได้อ่ะรถตื้อๆมาอย่างเงี้ยแล้วผมเอาไปขายให้ใครได้ครับขายพวกพี่ได้ไหม
อ๋อติดต่อมา
เอาได้
ติดต่อมาก็ได้
ติดต่อมา
เฮียเฮียรับตังค์หน่อยครับ
โอเคโอเคผมผม
เอามาเอาประตูให้ผมเอาประตูให้ผม
ประตูผมแสนห้าผมไปลองถามพี่ด้วย
อุ้ยแสนห้าเลยเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมให้ของผมให้ของไม่ได้
พี่ให้พี่ให้พี่ให้ราคาเต็มเลยเหรอ
ทำทำมือตรงกลางเมาส์ตรงกลางแล้วกดตรงกลาง
ไปไปไป
โอเคครับโอเคครับ
พี่เดี๋ยว
โอเคครับ
ไปหาครับ
หนูรวยแล้วไอ้หนู
โอ้เฮีย
หนูได้มาแสนห้าเมื่อกี้
ไปคาสิโน
คาสิโนอะไรแล้วเดี๋ยวทุบหัวแตกเลยเงินหมด ไอ้หนูเราเราเรามีแสนห้าในพริบตาเลยว่ะอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับไอ้เรืองศักดิ์นะใช่ไหมชื่อเรืองศักดิ์ปะเนี่ย
บุญสิ
บุญศรีบุญศรีเออไอ้เหี้ยมั่วมั่วหมดแล้ว
เอาแสนเอาแสนห้าเนี่ยไปซื้อปืนมาสักกระบอกก่อน
เออไอ้แสนห้าไปซื้อปืนไหม
มันจะได้ง่ายใช่ใช่เอา เอ เค นะ
อุ้ย
เฮ้ยเอา
หลอนอ่ะอันนี้หลอนมั้ยเนี่ยอันนี้หลอนติดเกมป่ะ
อาร์ พี จี
เอ เค ดิ
เฮ้ย อาร์ พี จี เลยอ่ะ
ใช่เฮีย
หลอนป่ะ
หลอนละ
เวงก็ตลกอยู่เลยเลย
ปืนฉีดน้ำเฮีย
ฉีดน้ำฉีดเอาไปฉีกมึงอะคนแรกเลย
คุณคุยเรื่องปืนกันนะ
เอาปืนฉีดน้ำครับปืนฉีดน้ำครับพี่
ปืนครับปืนฉีดน้ำครับ
โอ้สงกลางสงกลางโอ้โหร้องเร่งอยากเร่งอีก
จีตังปังปัง
อุ้ย
อุ้ยพี่พี่ก็พี่ก็ล่อล่อ
ใจเย็นผมไม่ทำอะไรไม่ได้ผมทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
ใจหายแวบเลยพี่ อยากมีปืนเอาไว้แบบว่าไปไปแบบว่าจีจีจีรถอะไรเงี้ย
ได้ได้
มันต้องเอายังไงครับพี่ปืนหา
คุณอยู่ผมดิอยู่เป็นครอบครัวผมดิ
เป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบว่าครอบครัวใหญ่อย่างงี้ประมาณนี้ครับพี่
ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลยเหรอ
สนใจมาร่วมด้วยกันเปล่าเรา
ได้พี่เดี๋ยวผมลองลองแบบว่าดิ้งลงดิ้งลงเองก่อนก็ได้ครับพี่
ไม่แต่แต่ว่าถ้าคุณแบบว่าขาดเหลือหรือว่าอะไรคุณติดต่อผมได้ตลอดเลยคุณอยากเอาอะไรอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
คุณเอาปืนไหมล่ะ
อะไรนะอุ้ยอุ้ย
ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
อ๋อปืนฉีดน้ำเหรอครับพี่
ผมให้คุณคุณจะลืมผมไหมเนี่ย
โอ้ยใครจะไปลืมคนที่ให้ปืนฉีดน้ำเรา
ถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวเราลืมถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายรูปเลยเออน้องน้องน้องถ่ายรูป
ไอ้หนูถ่ายรูปเขาไว้
เดี๋ยวถ้า
โอเคโอเค
ถ้าพวกผมต้องการอะไรที่มันรุนแรงขึ้นนะอย่างพี่บอกอย่างพี่ว่านะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมติดต่อไปนะฮะ
โอเคโอเค
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไปละครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เฮียเฮียเฮียมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
อะไรวะไอ้หนูอะไรวะ
มานี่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 
เฮ้ย
เฮียเฮียนี่
เฮ้ยหนูได้ปืนมาแล้ว
เฮ้ย
เขา
ให้เลย
ปืนฉีดน้ำดังปังๆปะ
เขาให้เลยนะเฮียให้
สบายแล้ว
ให้หรือ
ลองยิงดิลองยิงดิ
เอาแล้วมึงติดคุกหัวโตแน่อ๋อเขาเข้าใจแล้วทำไมถึงต้องมีล็อกเกอร์
ใช่เนี่ยแล้วเราจะเอาไปเก็บไปไหนเนี่ย
เราเอาเก็บไว้เก็บไว้ในรถไงไว้ในรถที่เราไม่ใช้
แต่เราต้องเอารถไปซ่อนหน้ารถเราอ่ะไม่งั้นเราก็โดนค้นอยู่ดีนะ
เอารถเริ่มต้นเราอ่ะเก็บ
ใช่แล้วเราแต่เราต้องเอาเราเราเอางี้ดิเอางี้ คนนึงอะไปคันใหญ่อีกคนนึงอะไปคันเล็กก็คือเองไงไปคันเล็กแล้วเองก็เอาคันเล็กอะไปซ่อนไกลๆเลย เออถ้าเกิดแบบว่ามีคนมาปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนคนนึงคนนึงอ่ะสองคนสามคนจีอีกคนนึงก็ดูต้นทาง
ใช่ใช่
เออคนมีปืนก็จีไปก็ได้แต่ว่าคนคนดูต้นทางก็คือจะช่วยจีบ้างแต่ว่าออกไปดูบ้างถ้ายินหวอปุ๊บสมมติอ่ะ
ไม่ผมว่าถ้า
ต้องมีคนดูต้นทางคนหนึ่ง
อ่า
ไอ้คนดูต้นทางมันต้องอยู่ตรงปั๊มน้ำมันที่ผมที่ผมเติมเลยเห็นไหมไกลๆพอจะเห็นตำรวจปุ๊บก็คือบอกเลยนั่นจะตั้งหลักได้เราจะกลับ
อย่างแรกเลยเราต้องมีวอ
จะ safe
มีวอก่อน
แต่เราต้องมีวอ
ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเราต้อง safe ไว้ก่อนอ่ะคือต้องให้คนดูต้นทางอยู่แบบชิดชิดริมทันริมเมืองใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
เห็นตำรวจปุ๊บเราจะได้วอมาบอกเราเลยไงว่าแบบเออตำรวจมาแล้วเราได้ออกไปเลย
ใช่ใช่ใช่
จะได้ไม่เสี่ยงด้วย
ใช่
ว่าเราไม่ค่อยมีอะไรตอนเนี้ยเราเสี่ยงมากถ้าเสียก็คือเสีย
ใช่ ปืนกระบอกนี้ก็ไม่ได้หาง่ายนะ
เดี๋ยวเขาเขาใจดีนะ
ใช่ ไม่ได้หาง่าย
เขาบอกว่า
เขาอยากได้คนไงเขาอยากได้คนไง
อยากได้คนไปเข้าแก๊งเขา
เออใช่ใช่เขาซื้อใจไงเขาอยากทำแก๊งแล้วไงเขารวบรวมได้สิบคนแล้วเขาขาดอีกหกคน
ก็เรามาสี่อ่ะ
เออเกือบเต็มแล้วถ้าเกิดเข้านะ
ใช่ครับ พี่หรือว่าเราต้องเอาปืนไปไปเก็บป่ะพี่ ผมเห็นไอ้นั่นมันใช้รถเบิร์นยางอย่างเดียวนะเพราะว่าถ้ามีปืนนะมันจะมีข้อหาเพิ่มไง
ข้อหาอะไรนะ
มันจะมีข้อหาพกปืนเพิ่มไง
ปืนจ่อเดี๋ยวปืนจ่อ
A few moments later.
เอ้ยลงแล้วลงแล้วอุ้ยมันล่อผมพี่
อย่าต่อยอย่าต่อยอย่าเดี๋ยวมีปัญหา
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
อ่าโอเค
จัดเลยจัดเลยจัดเลยเอาว่ะเฮ้ยเอารถเราไปซ่อนกันป่ะพี่
กี่ละ
อุ้ยผมเกือบตายฮัลโหล
ไอ้เนี่ยทำไมมึงเล่นแปลกๆ
ครับพี่
มองไม่เห็นอ่ะ
เห็นแต่ว่าผมจะตายผมจะเอารถไปซ่อนก่อนเพราะว่ามีปืนอยู่หลังรถไงพี่ริวตำรวจมา
ตำรวจมาได้ normal normal ถ่ายละ
พี่ริวหนีเลยพี่ริวพี่ริวซ่อน
เต้มันนั่งไงอะย่อ
เฮ้ยมันไม่เห็นผมเหรอเฮ้ยมันไม่เห็นเราอ่ะพี่
ไม่เห็นกูละ
เห็นยัง
หยุดหยุดยกมือขึ้นคุกเข่าครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวโดนจับเลย
ครับยี่สิบได้หนึ่ง
เฮียโคตรเฮียตำรวจโคตรตึงอ่ะเฮียมันขับได้ไงไม่รู้ที่มันเหินขึ้นมาเลย
แถเลยนะพี่แถเลยนะ
แถเลยแถเลยนะ
เพราะว่าไม่รู้มีรถจอดอยู่มีเลื่อยก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ย
พ่อไง
เราเป็นคนที่ไหนเนี่ยฮะ
ผมอ่ะเป็นคงสัวเถาครับจากเมืองจีนครับ
คงซัวเถาเหรอ
จากครับผมข่าวนะเข้าทะเลเข้ามาครับ
ตามผมมา
นะครับผมเฮ้ยเฮียเฮียมันหาไอ้เต้
นักเรียนตามมาครับ
ไม่เป็นไรตีมวะโอ้มีแอร์ด้วยโอ้เย็นชื่นใจจังเลยข้างนอกล่องร้อง
โอเคเขาอยากค้นตัวนะคุณจ้อย
ได้เลยครับโอ้ยล้วงล้วงเบาๆครับผมโอ้
เขาไปช่วยเขาดูข้างในวิธีการทำงานจ้อยคุณไปทำอะไรที่จุดตรงนั้นน่ะผมถามหน่อยสิ
อ่าผมอ่าไปทำอาชีพอ่าสกิกลกครับจีจีลก
สกิดรถงี้เหรอสกิดรถน่ะเหรอ
ใช่ครับ
โอเคแล้วอะไรพวกนั้นน่ะคุณเอาไปส่งให้คนที่แนะนำคุณหรือว่าคุณจะไปทำอะไรต่อ
อ่าเขาบอกว่ามันเงินดีแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดได้ก็เขาบอกว่าเอาไปลงทวิตเตอร์ครับ
ระหว่างนี้พาเขาไปถ่ายรูปพรรณก่อนก็ได้
มันเหมือนของจริงไหมคืออะไรครับมาไปไปครับผมไม่เคยครับ
โอเคคุณจ้อยจะหันหน้ามาหาผม
กางเกงในด้วยไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อโอเคครับ
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
โอเค
คุณจ้อยเรียบร้อย
ครับ
เสร็จแล้วคุณจ้อยเดินมาหาเจ้าหน้าที่
เอาละกลับบ้านดีกว่าฮะครับ
ให้ตายอย่าอย่านะอย่า
อย่าอย่าเนียนสิคุณเนียนตรงวิธีนะ
โอเคคุณ
ผมไม่รู้ครับผมไม่เคยเข้าคุกตรงที่ครับ
จ้อยผมจะแจ้งข้อกล่าวหาให้คุณทราบนะหนึ่งนะครับคุณมีการชิงทรัพย์ประชาชนท้องถิ่นนะข่มขู่ประชาชนนะครับจากการที่คุณเอารถคุณไปสะกิดเขานะมันถือว่าเป็นการข่มขู่เขาแล้วนะจำคุกทั้งหมดสิบเดือนนะพนม
สิบเดือนครับ
ใช่แล้วนะโอเค
เดือนนี้นาน
รับทราบข้อกล่าวหาไหม
รักษาข้อกล่าวหาทั้งหมดครับ
โอเคไม่เป็นไรไปสิบเดือนนะออกมาก็ทำตัวดีๆผมหวังว่าผมจะไม่เจอคนอีกใน
ไม่เจอแน่นอนครับ
พื้นที่ตรงนั้นนะ
ไม่ไม่เจอครับเฮ้ยมีคนในคุกด้วยอ่ะตรงตรงอะไรครับเนี่ย
ธนาคารครับ
โอ้ผมผมธนาคารโอ้ผมดูเล็กน้อยไปเลย
ผมผมค่าครับ
หุ้ยค่าคงเลยอ่ะ
ค่า
ค่ากับข้าวไม่จ่ายนี่ห้าเป็นทีโอ้ย
สนใจไปปล้นธนาคารนะ
เอาตรงนี้ให้มันหลอกก่อน
ถ้าสนใจมาได้นะ
เฮ้ยมันบอกคุณเหลือแปดเดือนเลยเต้
ใช่มัน
หาแนว
สิบนาทีเองพี่
อ๋อ
หาแนวร่วมนะเนี่ยกำลังขาดนะ
สนใจไหม
โอ้สนใจ
แบ่งตังกัน
โอ้
แบ่งตังกันใช้อ่ะ
อุ้ยแบ่งตังกันใช้ด้วยน่ารวมนะไอ้เหี้ยติดอยู่ตรงเนี้ย
คนคนมันก็มันได้เยอะนะพี่แปดหมื่นดีวะ
โอ้โหธนาคารได้แปดหมื่นไอ้เหี้ยกูไปจีรถเนี่ย
ก็ซื้อแต่ข้าวได้มือมือ
ก็ซื้อข้าวในมืออ่ะ